เดี๋ยวกลับครับ แซ่บบ่แม่ใหญ่
แซ่บ
<laughs> กินข้าวกับหยัง
เอา เบนกินบ่
กินอ่ะ
เจ้าคุณเสียง
อ่า
วันนี้มาดูควาย ควายใครไม่รู้ แต่เบนเทนเขียนชื่อไว้แล้วหนึ่งตัว
มันเห็นพ่อเอา ไม่นี่เราปีหน้า อันนี้ยกฟ้าเอาให้ ยายโจเตะเถอะ
ยกล้อไปเลย
หรือเปล่า
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ พี่เทน
อีโค
อีโคเหรอ ของอีโคใช่ไหม ตัวนี้
เนี่ยมันชื่ออีโค
มันชื่ออีโคเหมือนเจ้าของมัน ตัวที่นอนอยู่ชื่ออะไร
อืม ฮะ
ชื่ออะไร มันเป็นผู้ชายนั่นน่ะ
อืมเด้อ
ตัวนู้นล่ะ ตัวเล็กๆชื่ออะไร
เดี๋ยวกินกับพ่อกันด้วย
เพียงพอ
เอาเสียงพ่อไปให้
อันนั้นอะไร ชูใจ อันนี้มานะมาแล้ว
อันนี้เอาไว้แค่อย่างเนี้ย
กวาดขี้ควายไง นี่ไงขี้ควาย สวัสดีสิ